ว้าววันนี้นะฮะพี่ปักจะมาแจกสกินฟรีตามที่ได้สัญญาในคลิปเมื่อตอนเช้ากันไว้นะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยรับชมคลิปนี้ให้จบนะฮะว่ามีโค้ดสกินฟรีหรือว่าโค้ดอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่ารีบๆใส่ด่วนเลยนะครับไปดูกันเลยเลยแชร์เพื่อนด้วยนะฮะก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผม
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ไอ ดี เกม RoV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลยฟรองช็อปเพจซื้อขาย ไอ ดี ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป ไอ ดี พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
ต้องบอกก่อนนะฮะตอนนี้เนี่ยเป็นโค้ด Day one หรือว่าวันที่หนึ่งในวันที่สิบหกเดือนตุลาคมนี้นั่นเองซึ่งโค้ดนี้เนี่ยบางโค้ดมีจำกัดนะฮะห้ามโวยวายเด็ดขาดแล้วพี่มีความลับของการแจกโค้ดของพี่ปักที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับโค้ดอย่างแน่นอนแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างโค้ดไหนหมดอายุหรืออะไรยังไงพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์หรือว่าใครที่พิมพ์โค้ดให้เพื่อนได้ก็ก๊อปไว้ใต้คอมเมนต์กันแล้วกันนะครับ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
อันดับแรกนี่เขาย่อหัวมาแป๊บนะเดี๋ยวมันไปบังโค้ดน้องๆอีกแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะเดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดไว้กลางจอนะฮะเป็นตัวอักษรใครจะได้รู้นะฮะว่ามันเป็นโค้ดอะไรบ้างโดยฉะนั้นเนี่ยก๊อปไปเองกันเลยก็แล้วกันนะครับมาที่โค้ดแรกของวันนี้นะฮะก็คือ B V O J Z B Z R E F N แปด M นะฮะโค้ดนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับรีบใส่ด่วนเลยนี่จะเป็นโค้ดที่สองนะฮะทุกคน B V O K Z B Z X B B S สี่ เอ็น โดยฉะนั้นเนี่ยใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ยพี่ปักหวังว่าเราจะไม่ได้เข้ามาเพื่อหวังแค่โค้ดอย่างเดียวนะฮะเข้ามาแล้วเนี่ยกดติดตามไว้ไว้ด้วยนะฮะเพราะว่ามันยังมีโค้ดในอนาคตอีกถ้าใครไม่กดติดตามเนี่ยได้ช้ากว่าเพื่อนหรือว่าไม่ได้เนี่ยพี่ต้องขอเสียใจด้วยนะครับโค้ดที่สามไปเลยนะฮะทุกคน B V O E Z B Z M R D N P H นั่นเองนะฮะถ้าใครกดมาเพื่อแค่หวังเอาโค้ดอย่างเดียวเนี่ยพี่ปักต้องขอบอกว่าคลิปนี้เนี่ยพี่มีแกงอย่างแน่นอนนะไม่ต้องเป็นห่วงโค้ดถัดไปนะฮะก็คือ B V O L Z B Z แปด X T T O พี่มั่นใจมันต้องมีคนที่เลื่อนแล้วก็เห็นโค้ดแล้วพิมพ์ทันทีโดยฉะนั้นมันฟังไม่จบที่จริงมันมีเลขห้าด้วยนะฮะ <laughs> บอกแล้วจะเก่งสำหรับคนที่หวังแต่ได้อย่างเดียวนะฮะไม่กดติดตามมันจะมีคนประเภทนี้อยู่เดี๋ยวพี่มีบทลงโทษสำหรับเขาโดยฉะนั้นเนี่ยใครที่เห็นโค้ดเนี่ยเนี่ยสามารถก๊อปไปใส่เลยโค้ดตัวนี้เนี่ยไม่มีวันหมดอายุนะฮะสำหรับตัวนี้นะตัวอื่นเนี่ยไม่ทราบเด้อโค้ดถัดไปก็คือ B V O M Z B Z เก้า D K U เจ็ดแปด อีกหนึ่งรอบนะฮะก็คือ B V O M Z B Z เก้า D K U เจ็ด แปด ซึ่งตัวนั้นคือตัว O นะทุกคนไม่ใช่เลขศูนย์นะไอเนี่ยบอกก่อนตัว O นะครับต้องขอบอกนะฮะการดูโค้ดเนี่ยพี่ดูตั้งแต่เที่ยงตรงจนถึงตอนนี้เนี่ยพี่อัดคลิปประมาณหกโมงเย็นขอโทษที่อัดคลิปช้าเพราะว่าโค้ดเนี่ยมันส่งช้ามากและตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ล่าช้ามากถ้าลงคลิปช้าเนี่ยขออภัยด้วยนะฮะโค้ดบางโค้ดเนี่ยพี่ต้องขอบอกเลยว่าบางโค้ดเนี่ยได้โค้ดก่อนที่พี่จะมาลงคลิปด้วยซ้ำเพราะว่าพี่มีวิธีแจกโค้ดในคอมเมนต์ของพี่แต่คนที่ไม่กดติดตามเนี่ยอาจจะไม่ได้โค้ดนี้ไปนะฮะต้องขออภัยด้วยเพราะว่าคุณไม่กดเองพี่เตือนไว้แล้วตั้งแต่ต้นคลิปตอนเช้านะครับโค้ดถัดไปก็คือ บี วี โอ เอ็น แซด บี แซด ซี พี สี่เจ็ดสี่สาม โค้ดเนี่ยรีบใส่โดยทันทีนะครับบางโค้ดเนี่ยมันมีวันหมดอายุแต่ไม่มีจำนวนจำกัดนะทุกคน get ไหมคือมันบางโค้ดเนี่ยมันจะจำกัดแค่ หนึ่งหมื่น คนแรกแต่บางโค้ดเนี่ยมันจำกัดว่าใส่ได้แค่วันที่สิบหกหรือว่าเพียงวันที่สิบเจ็ดเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยรีบใส่รีบแชร์เพื่อนไปลง TikTok แล้วก็บอกเครดิตมาจากพี่ปักด้วยนะฮะเพราะว่าพี่เนี่ยนั่งดูทั้งวันเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆวันเนี้ยโค้ดต่อไปก็คือ บี วี โอ โอ แซด บี แซด ห้า เอส หก ดี ที ซี นะฮะและนี่คือโค้ดถัดไปก็คือ บี วี โอ คิว แซด บี แซด เอส ห้า พี เก้า ยู เอ็กซ์ ใครที่ได้โค้ดพวกนี้หมดแล้วหรือว่าได้ครบทุกโค้ดที่พี่ปักแจกไว้ในชุมชนเนี่ยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หน่อยอยากรู้ว่าใครเป็นผู้นั้นบ้าง ซึ่งตอนนี้นะฮะมีคนถามมาเยอะมากว่าพี่ปักดูโค้ดจากที่ไหนในเกม ROV เนี่ยเราเองก็สามารถดูงานแข่งขันได้นะฮะบางส่วนเนี่ยก็สามารถดูทางเพจ Garena RoV Thailand แล้วบางคนเนี่ยดูทาง YouTube ตามที่พี่ได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปเมื่อตอนเช้าได้เลย หลังจากที่เราใส่โค้ดเรียบร้อยแล้วมาดูนะฮะว่ามีโค้ดอะไรบ้างโค้ดนี้ก็ใส่มาเป็นกล่องนะฮะนี่คือกล่องท่าเต้นนะฮะซึ่งเป็นท่าเต้นถาวรของวาไรตี้มีอิลูเมียเอเนตแล้วก็ลิเลียนานั่นเองถัดไปก็จะเป็นกรอบโปรไฟล์อุ้ยเท่อยู่นะโอเคดีกว่าไม่ได้อะไรเลยอันนี้เป็นอันนี้ของเน่านะทุกคนโค้ดเน่าอันนี้อ๋อมีโค้ด skin heroic ด้วยว่าที่แจกไปโดยฉะนั้นเนี่ยใครใส่ทันเนี่ยพี่ต้องขอดีใจด้วยถ้ากดรับไปอ้ากระเป๋าเต็มอีกแล้วเดี๋ยวไปละลายกระเป๋าแป๊บนะฮะ หลังจากที่ละลายกระเป๋าเสร็จเมื่อกี้เรียบร้อยก็กดรับโค้ดนี้ไปเลยทันทีซึ่งโค้ดนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะมีจำกัดนะฮะใครได้ก็บอกหน่อยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวกดรับไปดูนะฮะว่ามี skin อะไรบ้างเอ่ยนี่คือเหล่า skin นะฮะจะมีอยู่ทั้งบนสี่เป็นแปด สี่อู้สิบสองใช่ไหมทุกคนมีทั้งหมดสิบสอง skin ให้เลือกรับแต่พี่ต้องขอไปนะฮะนี่คือโค้ด skin heroic พี่ได้แลกรับไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันมี skin อื่นเยอะแยะมากมายโดยฉะนั้นในหน้านี้เนี่ยพี่คิดว่าพี่น่าจะแลกได้แค่ลูกแก้วนะครับหัวหมาจะบางนี่เห็นป่ะนี่คือลูกแก้วนะฮะทุกคน ก็กดแลกรับไปเลยทันทีนะฮะลูกแก้วเพราะมันไม่มีอะไรแล้วว่ากันแลกไปแค่นี้อ่ะนะซึ่งหลายคนที่เหลือเนี่ยคงจะสงสัยนะฮะว่าพี่ปังเนี่ยแจกโค้ดที่ไหนเห็นคนอื่นคอมเมนต์กันมาเยอะๆว่าได้โค้ดทันขอบคุณพี่ปักมากนะฮะทำไมได้โค้ดทันตามคลิปที่เราได้เห็นนะฮะคลิปเสริมนี้เนี่ยพี่ปักได้อัดไว้ตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาตอนเที่ยงแล้วก็มาจนถึงวินาทีนี้นะฮะที่พี่ปักทำคลิปแจกซึ่งเราจะเห็นนะฮะว่าพี่ปักเนี่ยจะทำการ รีอยู่ตลอดเวลาที่หน้าปักหมุดของในชุมชนช่อง Kilopond เราเนี่ยพี่จะแจกโค้ดแบบนี้นะฮะแล้วทุกคนเนี่ยพยายามกดรีกันเอาเองนะฮะพี่ไม่รู้นะฮะโค้ดจะมาเวลาไหนบ้างพี่ก็จะแจกแบบนี้เรื่อยๆซึ่งแน่นอนฮะมันจะมีคนคอมเมนต์มาว่ามึงแจกเนี่ยโค้ดมันหมดอายุไปแล้วอะไรต่างๆนานาคลิปตอนเช้าเนี่ยเป็นเพราะว่าพวกคุณเนี่ยมาดูแล้วกดข้ามมาเพื่อคิดที่จะเอาโค้ดอย่างเดียวเลยไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดดูเพราะว่ารอบหน้าเนี่ยพี่ปักสังเกตเห็นนะฮะว่ามันจะมีคนที่ขึ้นว่าไม่ได้กดติดตามอยู่เห็นปะบางคนที่กดติดตามกด subscribe หรือว่ากดแจ้งเตือนไว้เนี่ยมันจะขึ้นว่าผู้ติดตาม subscribe ตามด้านหลังชื่อแต่บางคนที่ไม่ขึ้นเพราะว่าเขาไม่ได้กดติดตามไม่ได้กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญเขาไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปทั้งหมดแต่เขามาดูโค้ดได้แต่วันพรุ่งนี้หรือว่าวันที่สิบเจ็ดถ้าลงคลิปอะไรยังไงวันที่สิบเจ็ดที่แจกโค้ดอีกเนี่ยวันอาทิตย์นี้เนี่ยพี่ปักจะตั้งชุมชนในโพสต์เนี่ยเป็นสาธารณะแต่เป็นสาธารณะสาธารณะเฉพาะคนที่เป็นสมาชิกของช่อง Kilopond หรือว่ากด subscribe แล้วก็แจ้งเตือนกระดิ่งทั้งหมดเท่านั้นที่จะดูได้แล้วก็ที่จะรับโค้ดได้โดยฉะนั้นเนี่ยไปที่ชุมชนนะฮะตั้งแต่เที่ยงตรงของวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ยไปที่ชุมชนช่อง Kilopond และพี่จะทิ้งโค้ดตลอดเวลาพร้อมกับรับโค้ดของพี่แล้วก็รับโค้ดไปพร้อมกับพี่แบบ real time ก็คือพอเขาทิ้งโค้ดมาให้เราในงานแข่งเราก็รับโค้ดไปใหม่ทันทีเลยพร้อมกับพี่ปักมันมีโอกาสได้มากกว่าแต่ที่ทำคลิปแจกแบบนี้อีกหนึ่งรอบเนี่ยเพราะว่ามันยังมีบางคนเนี่ยไม่ได้นะฮะเพราะโค้ดบางอย่างเนี่ยมันไม่หมดอายุและไม่มีจำนวนจำกัดเลยสามารถแจกได้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะครับให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปกดไลค์กดแชร์คลิปคลิปล่าสุดก็คือคลิปนี้แล้วก็ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ไว้พรุ่งนี้ในชุมชนช่อง Kilopond เนี่ยใน YouTube ของช่องพี่ช่องเดียวนะพี่จะแจกโค้ดเหมือนวันนี้พี่จะโพสต์โพสต์หนึ่งอ่ะว่าแจกโค้ดแต่สำหรับคนที่เป็นสมาชิกกด subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งทั้งหมดเท่านั้นนะครับที่จะเห็นโค้ดนี้โดยฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่กดอย่ามาโทษกันนะฮะหลังจากที่แจกไปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะจะทำคลิปแบบนี้อีกหนึ่งครั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ยงานแข่งอาจจะดึกนะฮะแล้วพรุ่งนี้เนี่ยต้องขอใบ้เลยว่ามีโค้ดในระดับ Legend ตามภาพที่ได้เห็นด้วยซึ่ง Legend เนี่ยมีแจกเมื่อถึง สองแสน คนดูมั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยต้องขอบอกเลยว่ามาดูกันเยอะๆนะฮะจบคลิปนี้ไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่บอกวิธีการรับโค้ดแล้วนะถ้าใครมาดูเพื่อเอาโค้ดอย่างเดียวในคลิปนี้แล้วไม่ดูเนี่ยแล้วมาโวยวายใต้คอมเมนต์พี่แบนทิ้งทันทีนะฮะขออภัยที่พูดคำหยาบแล้วก็ขออภัยที่พูดไปแล้วพวกเองไม่ฟังนี่ต้องขอโทษเองเลยนะเนี่ย <laughs> ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราติดตามใต้คอมเมนต์นะฮะก่อนปิดคลิปนี้บอกฟังให้ดีๆนะฮะบางคนอาจจะปิดคลิปไปแล้วรอติดตามใต้คอมเมนต์วันนี้วันที่สิบหกโค้ดที่พี่ปักอัดคลิปตอนนี้ยังไม่หมดนะฮะยังมีโค้ด skin heroic อีกเดี๋ยวลงได้ทันเวลาอย่างแน่นอนนี่คือคำใบ้นะฮะติดตามไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยเดี๋ยวพี่เอาโค้ดมาทิ้งนะครับไปทันทีและบ๊ายบายครับ